สวัสดีครับน้องๆยินัดีต้อนรับเข้าสู่
คร บ
channel Funova นะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Konosuba Fantastic Day นะครับ
เย่
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเข้าสู่เขาเรียกอะไรนะ อีเวนต์ฮาโลวีน
Trick or treat
Trick or Treat นะครับ Rescue นะครับ ซึ่งตู้ใหม่ล่าสุดเนี่ยมีทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ก็จะมีเมื่อกี้ที่เพิ่งผ่านไปเป็นไอริสนะครับ แล้วก็ยุนยุน แล้วก็ตัว สาม ดาวของตู้นี้เนี่ยจะเป็นอควานะครับ ที่หลบมุมอยู่นู้นนะครับ อ่า
เดี๋ยวก็เห็นแล้วล่ะ
เออใช่เดี๋ยวก็จะมีตัวเต็มนะครับ
นี่ไง
แต่อาควาเนี่ยเป็น สาม ดาวนะครับ ส่วนยุนยุนกับไอริสเนี่ยเป็น สี่ ดาวนะครับ ประมาณนี้อ่าแล้วก็ก่อนที่เราจะไปเนี่ยวันนี้ก็เลยจะบอกน้องๆว่าเดี๋ยวนี้เขาปรับได้แล้วแต่ก่อนอ่ะมันตั้งหน้า
เนาะ
home เนี่ยได้แค่ตัวเดียวนะครับ
もっと私に
ก็คือตัวหลักของเราเปลี่ยน back กง background อะไรแล้วแต่เราแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเรากดปุ่มไอ้ที่มันเป็นเหมือนรูปคนเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยมันจะเลือกได้ถึง
庶民の料理を教えてください。
ห้า ตัวนะครับ ให้เราเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้
งอ
ซึ่งวันนี้เนี่ยมันมี สาม ตัวเราก็เลยจะเอามาเป็นเส้นไหว้วางไว้หน้าตู้ก่อนเผื่อมันจะได้นะครับ
これ、
อ่าไหนเปลี่ยนตัว
とっても
นี่
อื่นดิ
美味しいんです。
นี่เปลี่ยนตัวอื่นแค่กดข้างๆปั๊บเป็นอควาแล้ว
はい。今度牛乳パックで。
เปิดอีกทีนึงกลายเป็นยุนยุนกดอีกทีนึงกลับมาเป็นไอริชเหมือนเดิมนะ
こんなところで会うなんて。みんなに内緒でお
อง
ครับ
城の外に
อ
นี่เป็นการเอาเขาเรียกอะไรนะ
出るなんて、ドキドキします。
ตัวอวยนะครับขึ้นมาอยู่ข้างหน้านะครับ แต่วันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นตัวเส้นสังเวยตู้
เอ๋อ
อ่านะครับซึ่งจะให้รู้ว่าเรามีอะไรดี
私の使う剣
ซึ่งวันนี้เรามี หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบ เพชร หรือว่าพูดง่ายๆคือเปิดได้ ห้า ทีนะครับ
งอ
อ่ะ ฟ้าเริ่มเลย
เปิด
โบ๊ะเขาให้
โอเค
ซึ่งถ้าใครเปิดนะครับ ตู้นี้เนี่ยจะเป็นตู้ไฟเป็นหลักนะครับ เพราะนั้นเนี่ยทั้งไอริชโอ้โห
โอ้โห
เงียบมันเลยไม่มีใครยืน
冒険者ギルドへ。
ไม่ไม่ไม่มีใครจะคิดจะยืนเป็นเพื่อนตูก่อน
ยืน จะบอกว่าไอริชยุนยุนอควานะค้รับ
โอ skip ได้ไหม
เป็นไฟทั้งหมด เอ๊ะอควาเป็นไฟวะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าไอริชกับยุนยุนเนี่ยที่เป็นตัวหน้าตู้เนี่ยยังไงเขาก็เป็นไฟนะครับ
シュワシュワでも飲みに行くかな。
เพราะฉะนั้นเราได้ใช้แน่นอน
私にどんな
นะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะครับบอสแพ้ไฟนะครับ
เออ
最弱の。
อะไรไม่รู้ รู้อย่างเดียวว่าขาวจั๊วะ
ปวดหัวเลยครับ ทีแรกเหมือนไม่ได้เปิดนะ
ニーヤはラン。
แล้วมี
เปิดเหมือนไม่ได้เปิด
แล้วประเด็นคือมีสีทองอันเดียวด้วย ไม่ได้ช่วย
ニーヤは
ข้ามข้ามไปเลยนะ
อะไรเลย
ถึงสีทองแล้ว ไม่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 ต้องกด
この短剣かわいく。
skill เรากดรัวปุ้งปุ้งปุ้งอุ้ยแล้วก็ล็อกเด้ง
อุ้ย ในนรกเด้ง
武術よりも。
เอาออกไม่ได้ด้วย
เอ
โอ้โห
อดัตสามดาว
ซึ่งมีเป็นล้านตัวแล้ว
や
ไปได้เรื่อง ไม่ได้เรื่องเลย กดโอเคแล้วออกมาก่อนเลย ไม่ได้เรื่องเมื่อกี้นี่มัน
konosuba。
ห่วยมากนะครับ แต่จริงเรากดต่อได้เลยนะ แต่เราไม่ต่อครับ เราออกมาข้างนอกก่อน
เขาเรียกว่าดู
เพราะว่าพี่ฟ้าเปิดห่วยจัดนะครับ
เสียใจทำไม
รอบนี้แหละมึง นี่ไงห่วยไม่แพ้กัน
ようこそ冒険者ギルドへ。
แต่อย่างน้อยแกก็ยังมีตัวอะไรก็ไม่รู้ยืนอยู่ตรงนู้นนะ โอ้โห
ไม่มี
ต่างจากกูนิดนึง นี่ตรงไหนวะ
シン
ไม่นี่ได้เหมือนกันเลย
よくぬ
นี่คือความเร็ว ความเร็ว
あたしは
ความเร็วแสง ความเร็วแสงเป็น
この
เออเออเออ
ไงล่ะอีการรัวๆ ความเร็วแสง เป็นไงล่ะ ทุกคนดูไม่ทันเลย ดูไม่ทันเลย
โอ้ น้องๆบอกคลิป
お買い上げ
ไอ้เชี่ย แต่ถ้ามันออกสามดาวเป็นอคอนี่ห่าเลยนะ
あり。
อ้าว
シュワシュワでも飲
กูเหงาอะดิ
เออ กู กูก็ กูก็ลืมไปว่าสามดาวเราก็ยังมีค่านะ
あたしはあた
ยุนยุนไอ้เมกเมงูมิน
私は。
มีงูมินอย่า
เอาว่ะ จะได้ตัวใหม่ตัวหนึ่งว่ะ
กูช่างให้มันเถอะ
ออกจริงเหรอ นี่กูว่าอีกทีหนึ่งกูจะกดทายอาเกนแล้วนะ
เหรอ ฉันรับไม่ได้ว่ะ ตึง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 โหลดนานอย่างนี้ใช่แน่นอน
มาแล้วมีตัวบินบิน
นี่ เห็นไหม มีบินบินมีกระต่วย
ถึงแม้จะไม่มีไอเฮียอุ้ยมาตั้งแต่ตัวแรกเลย
อุ้ย เอาเอาใบอีกใบหนึ่งให้กู
โอ้โหแม่งให้ลุ้นตั้งแต่ใบแรกเลย
ด้วย
Konosuba
นี่ไงยุนยุน
ยุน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 เห็นไหม
トリックアート
ได้ยุนยุนแล้วหนึ่งตัว
เอ้ ยโคตรน่ารัก
เรียบร้อยครับยุนยุนมาแล้ว
ฉันทำแตกแล้ว
里の消化。
อาลัว
ตั้งแต่ทีแรก
อาควายตัวปะล่ะไม่เอาคาซุมะ
冬勝負に遭遇したら。
นี่คาซึมะตู้แรก
ไม่เอาคาซุมะ
ตู้แรกเลยนะ
うまいもん探しに。
อีตู้หน้าหนาว
เอ้ยมาแล้วเอาคอต้องมาไม่ใช่ครับดาร์ก
遠慮するな。
ดักเนตบ้าจริง
เนต ดัตอีกแล้วชอบดัตเหรอ
シュワシュワでも飲みに。
กูไม่ได้ชอบมันนะ
ขำนี่เนื้อเรื่องที่ตอนที่ดัตมันบอกว่า
最弱。
เนี่ยปาร์ตี้ปาร์ตี้คาซุมะมันมีแต่ตัวเทพๆมี
ミーヤちゃん。
อะ
ดาร์กเนตมีเมกุมินมีอาคอยไง
私は。
อ่ะ
เมกุมินก็อะไรนะนักเวท tier S ถูกว่า
เอ นี่ให้มันรู้สึกบ้างว่าไง
ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
ไอไอเมกุมินเป็นนักเวท tier S ใช่ไหม
อ่ะใช่
แล้วก็ดาร์กเนตก็เป็น crusader ระดับสูงอาควอก็เป็นพระระดับสูงไอมันก็เลยแบบขอแลกตี้กันอะ
ถูก อ๋อ
เลยดัตแม่งไปเจอกันนรก
นรกนรกคุ้ม
นรกไอ้พวกนี้ไอ้ไม่ใช่ว่าการรวมตัวของพวกมัน
ต้องบอก
tier S โอ้โห
パーティーメンバーの募集はあちらです。
มีคนก็จริงนะครับแต่
วันนี้แกจะไม่ไอ้นี่หน่อยเหรอวะ
โอ้โหห้าใบก็เยอะอยู่นะลุ้นเอาคอก็ได้อะ
นี่
もっともっと。
วันนี้แกจะไม่แตกหน่อยเหรอวะ
อะควาไงนี่ไงอะควา
夏になったら
อ่ะควายจริงๆด้วยสามดาว
この
อันนี้อะไร
แต่คนละเสื้อ
อารัว
ไอเรือ
この
อันนี้อะไร
อ่าคลีโอ
使えると
ไม่เป็นไรใบที่สามใบที่สามโอ้โห
โอ้โ
仕
มิ
ห
方ないな。
กะบัมเขาให้
今日も
อะควาไง
อ๋อขวาอีกแล้วอ้
เชื่อ
最弱色の。
าว
ครั้งที่แล้วเปิดก็ได้แค่ตัวเดียว
แก
あたしはあたしらし。
ใช่
อีกสองใบอีกสองใบนี่ไง
เอ้ยอย่างน้อยก็แตก
นี่ไง อย่างน้อยก็ยังเป็นแตกอะคอมาอีกตัววะ
カズマにぴったりのハロウィ
เออ
เบิ้ลเลยเบิ้ลนี่ไงอะคอเบิ้ล
ン。汝、悩める子羊。
พอแล้วเอาคอธรรมดาเนี่ยน่าจะเยอะแยะมากมาย
เอาล่ะเฮ้ยตัวนี้ก็เพิ่งมีเหรอเนี่ยโอ้ไม่ธรรมดา
โอ้ ชุดทำงานนะ
ใช่ชุดทำงานเพิ่งมีโอ้ได้ออฟฟิศ
我ながら会心の出来ね。
เออ
ใหม่
ไหนฉันถ่ายเกมแล้วกัน
เออรอบสุดท้ายแล้วมันต้องมาแล้วไอริช
เอ้
เอ้ย
ยเปลี่ยนกันไง
เฮ้ยนี่
素晴らしい
สกิลบัต
สกิลพัทผมมาแล้ว
ステータスの持ち主です。
ผมมาขยิบเอ๊ะ
แฟบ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 
อ๋อแล้วไป
แฟบโอ้โหใบเดียว
เฮ้ยเฮียทำไม
เฮ้ยเชื่อไหมฉันยังไม่เคยมีไอริสสี่ดาวเลยเปิดไม่เคยได้เลย
今日は部屋で。
เอาจริงป่ะ
ใช่ตัวนี้ก็เลยแบบ
君のパーティーにはい。
อย่างได้ไอริสมากกว่ายุนยุนคือยุนยุนมีสี่ดาวแล้วก็เออก็ก็มีแล้วแต่ว่าไอริสนี่ไม่เคยเลยต้องเป็นไอริสแล้ว
お兄様のお話を。
อ้าว
อ่าเอาต่อเบิ้ลเอาเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลมา
我ながら開始。
โอ้คาซุมะ
กูว่าน่าจะเยอะแล้วนะ
Konosuba
อ้า
ไอริส
ไอลิส
最高トリー
เย้
ไอ้ยะ
เอาวะ
อย่างละหนึ่งหนึ่ง
お菓子をくれないと、
เอาวะตู้นี้
ว่ะ
いたずらしちゃいますよ。
ครบว่ะ
อ่า
อ่า
ให้มันให้มันดูซะบ้างว่า
ให้มันดูชื่นใจ
クルセイダーとして。
สักนิดนึงก็ยังดี
อย่าง อย่างน้อยฉันก็เป็นคนเปิดไอ้สี่ดาวสองตัวนั่นเอง
เออเยี่ยม
たまには。
เป็นไงฉันเก็บ
อ่า
สถิติใหม่ฉันได้เอาความมาอีกหนึ่งด้วย
おいしいご飯。
เรียบร
ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครมันเป็นใคร
้อย นี่เออ ลืมบอกน้องๆว่าเราสามารถที่จะไอ้นี่ได้ด้วย
ไอ้ใหญ่
นอกจากที่เราจะแบบเอา ไอ้นี่ไปโชว์แล้วเราสามารถไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนเสื้อให้น้องๆได้ด้วยนะ
konosuba。
โอ
อย่างตัว้เนี่ยสี่ดาวที่เราได้มาเนี่ยนะครับ พอเราได้ปุ๊บมันจะได้ชุดมาด้วย พอได้ชุดเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยน
みんなに内緒でお城の外に出るなんて、
อ่า น้องๆได้มันต้องเปลี่ยนไงวะเนี่ยนะ
ドキドキします。
เป็นไงอะ
อย่างนี้ป่าวะ go to character menu เออ นี่ go to character menu แล้วเราสามารถที่จะมาเปลี่ยนตรงนี้ costume นี่
小さい 頃、アクアさんの宴会芸を覚えたいと言ったら、着替えた
เราได้ชุดนี่นะ
อ่
衣装。
พออธิบาย
า
นี่เราสามารถเอาฟืบกลายเป็นชุดอย่างนี้ได้
konosuba。セシリーお姉さんは、
โง
แล้วเวลาตอนโชว์
่
私にミズさんが経営されている魔道具。
หน้าตู้มันก็จะกลายเป็น รูปนี้เลย นี่
ไหน
นี่มากดหน้า home ก่อน ฟึบจากที่ไอริสธรรมดาก็จะกลายเป็น
นี
นี่
ミズさんが
เป็น
่
経営されている魔道具店で、
ไง อ่
แหมชุดฮาโลวีน
私もお
าเป็นไง
ที่ออทรีท
買い物がしてみたいです。
เป็นชุดฮาโลวีนนะครับประมาณนี้
น่ารักฟุ้งฟิ้ง
เออ ชุดมันจะน่ารักงี้แหละ ซึ่งเมื่อกี้เราได้ทั้งสามตัวเลย จริงๆเราเปลี่ยนได้หมดเลยนะ
ใช่แล้วก็เปลี่ยนให้ดูเลยนะ
เออ อืม เราเปลี่ยนเอามาโชว์ได้นะครับนี่
アクシズカードをもっと
ให้มันรู้ซะบ้างเอาความ
อควอนี่
増やしていくわよ。
สม
มีหลายชุดนะ มีชุด
konosuba。
ฤดูหนาวด้วยเมื่อกี้
แต่ว่าเราจะมาทิกออทีไง
汝、もし私のわた。
แต่ชุดชุดอควอไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะ
ไม่ค่อยอลังนะ
อัน ชุดอีกคนหนึ่งก็เป็นยุนยุน
ยุนยุย
ชุดยุนยุนดีนะ
อืม
เออ เมื่อกี้ชอบชุดยุนยุนอยู่เหมือนกัน
バニルさん、私と神経衰弱
นี่ชุดยุนยุนโอ้โหยุน
โอ้โห
でもして遊びませんか？
เป็นไง เป็นไง
ให้มันรู้ซะบ้าง
บีดคอมเบอร์ นี่เฟลลี่ฮาโลวีน
konosuba。
น
นี่แล้วนี่อะไร
ี่
私をパー、konosuba。
วิกกี้วิกกี้ ฉันได้เชื่ออะไรมาบ้างเนี่ย
よかったら
เยื่อ
一緒におべ、konosuba。
แล้วก็อันนี้ไปทะเล
เยื่อ
ไปทะเล
私のお父さん、
โอ้
เอานี้แหละ
konosuba。
เสื้อฮาโลวีนนะครับนี่
めぐみは
มาเป็นเชื่อกันเลยที
私のライバル、あの、
เป็นเชื้อ
เดียว
豚の
เอ
เออ
อ เรียบร้อยครับ คราวนี้หน้าปกของเราก็จะเป็นนี่หมดแล้ว
อ
ミズさんが
อ่
่าเป็นชุดฮา
経営されている魔道具
า
โลวีน
店で、
ไอริชนะครับ
ชุดแม่มด
ダーク
เอาคว
น้อย
プリンスである私がいると。
า แล้วก็ ยุนยุนนะครับนี่ชุด
よかったら
นี่ชุดเดวิลปะ
一緒にお弁当でも食べない？
ชุด devil ชุด devil
เมื่อกี้อควาเป็นอ่าชุด
たま、バニルさんの仮面、
ฟักทอง
อืมโอเค
とってもセンスがいいですね。
อ่ะวันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับ เรียกได้ว่าเปิดได้ครบ
ครบ
เออ
แต่อย่างละหนึ่งหนึ่งอ๋อ
ในอย่างละหนึ่งก็ไม่เป็นไร
あのピザという食べ物を
ยกเว้นไอ้นี่อควาสอง
ใช่ก็ไม่ได้บวก skill อะไรแต่ก็โอเค
お城でも食べてみたいです。
เราถือว่าเราได้ตัวนะครับ มาเล่นนะครับ โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะก็เดี๋ยวเก็บเพชรเรื่อยๆ
護衛のクレアは心配性すぎるところがあるのです。
แล้วเดี๋ยวมาเปิดอีกแล้วกันนะครับ
とっても
ใช่
วันนี้ก็ลากันตรงนี้เลย
優しいのですけどね。
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บัที่เข้ามารับชมกันนะครับ
บที่เข้ามารับชม